อย่างหลวงตาสินทรัพย์เนี่ยสองอย่างเลย โภคทรัพย์เยอะบริวารเยอะ แม่ชีอยู่กับท่านกี่ร้อยอะ พระกับชีรวมกันเป็นพันคนนะ ในวัดอะแล้วก็มีเงินเลี้ยงวันหนึ่งต้อง ใช้เงินกี่แสนวันละสองแสน วันละสองแสนสี่แสนนะประมาณเนี้ย สี่แสนเลี้ยงข้าวคนในวัดอะ บิณฑบาตยังไงพอคนเป็นพันคนมันไม่พอหรอกแล้วแถวนั้นกันดารอย่างแต่หาอุบล โคตรกันดาร แล้วก็ลึกแต่ถ้าก็ไปบิณฑบาตทุกวันนะก็เอาพระไปเป็นร้อยแต่เดินเรียง นี่โภคทรัพย์ท่านมีมีคนมาบริจาคเยอะแยะก็หุงข้าวเลี้ยงอะไรกันนั้นก็มีโรงครัวโรงเรือนดูแลคนดูแลตลอดทุกวัน ท่านทำบุญด้วยการให้ทาน จากเงินที่ท่านรับบริจาคมาบริจาคให้กับโรงพยาบาลสังคมน้ำท่วมปีหนึ่งนะท่านตั้งงบไว้หนึ่งปี ไม่เกินร้อยยี่สิบ ล้าน ไม่เกินปีละร้อยยี่สิบล้านนั่นหมายความว่าถ้าทำอีกเกินไหม ท่านเลยตั้งมีแต่คนตั้งไว้ว่าปีนี้จะให้ได้ร้อยยี่สิบล้านแต่ท่านตั้งไม่ให้เกินร้อยยี่สิบ เพราะไม่งั้นมันจะเกินไปเรื่อยไงเพราะเงินมันมากมันมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยท่านก็จาคะหมดสละหมดบริจาคหมดทานหมด ให้หมด รถพยาบาลแจกที่เป็นร้อยคันพันคันต่อปีอย่างเงี้ย บริจาคไปได้ยังไงเนี่ยคนโภคทรัพย์เยอะ หลวงตาสินทรัพย์เนี่ยจะยอมเรื่องโภคทรัพย์เลยไม่มีใครสู้ท่านได้เลยเถียงไม่ได้เลยเรื่องนี้ท่านโภคทรัพย์โคตรดีแล้วดูนะ ท่านบวชกี่พรรษา ยังไม่เต็มสิบพรรษาเลย ท่านดังตั้งแต่พรรษาหกอ่ะ พรรษาหกก็เริ่มดังขึ้นมาแล้วอ่ะพรรษาหกท่านบวชมาห้าพรรษาพรรษาที่หกคนเริ่มเอากล้องไปตั้ง พรรษาห้าพรรษาหกอย่างเงี้ยเพราะว่าพรรษาที่หกท่านเริ่มพูด ก่อนนี้ท่านไม่พูดเพราะว่าท่านรักษาพระวินัย พรรษาหกเริ่มพูดเริ่มประกาศธรรมคนเริ่มรู้จักโภคทรัพย์ก็เริ่มมาเห็นว่าเหตุของท่านทำบารมีของท่านมาคนมันจะได้ทานพวกนี้ที่โภคทรัพย์ ส่วนบริวารเนี่ย มันจะมีเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าใครจะมีนะ อย่างอาจารย์เนี่ยบริวารเยอะทำเหตุของตัวเองมาคนมากขนาดเนี้ย ฆราวาสกี่คนวันที่สอนทำอาจารย์แบบแบบแบบอาจารย์แล้วมีคนมานั่งรายล้อมมากขนาดเนี้ย
ยังไม่เห็นครับ
ใช่มันไม่มีอ่ะ ถ้าทำก็ยังอาจารย์ก็ยังไม่เห็นแต่แม้กระทั่งตัวเองสอนธรรมะด้วยกันก็ยังไม่เห็นว่าจะมีคนมานั่งอย่างอาจารย์จัดหมอเสียงเดือนหนึ่ง สามพันคนอย่างเงี้ยทุกเดือนใครทำได้ยังไม่มี ตอนนั้นเชิญจิตทำอ่ะคนเป็นพันคนน่ะนั่นได้รับได้รับอิทธิพลมาจากหมอดูด้วยนะเขาจึงจัดงานเยอะได้ใหญ่ได้ขนาดนั้นแล้วก็จัดแค่ไม่กี่ครั้งก็จบไปของอาจารย์นี่จัดมาเป็นปีนะ เฉพาะหมอเสียงอย่างเดียวนี่จัดมาสิบครั้งนะครั้งหนึ่งไม่ต่ำกว่า สองพัน คนนะ มันทุกครั้งเลยนะแล้วเราเห็นงานในงานหมอเสียงนี่คนมหาศาลขนาดนั้นนะ แล้วแต่ละคนคือมานั่งฟังธรรมมานั่งสมาธิภาวนา เนี่ยไอ้เหตุปัจจัยแบบเนี้ยอินทรีย์บารมีแต่ละคนทำไม่เหมือนกันพยายามอยากจะได้บริวารมากแค่ไหนก็ไม่ได้ไม่มีทางได้แต่ถ้าเขาสร้างเหตุอินทรีย์บารมีมาไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยมาเยอะกว่านี้เยอะอย่างที่อาจารย์เคยบอกว่า สิ่งหนึ่งที่อาจารย์รู้คือโภคทรัพย์ของอาจารย์ในทางโลกนะมีประมาณนี้ใช่ไหม ถ้าอาจารย์เข้าวัดนะแล้วเป็นพระโภคทรัพย์อาจารย์มากกว่านี้เยอะมากแบบนับประมาณไม่ได้ เพราะฉะนั้นโภคทรัพย์แบบนี้แต่ละคนจะไม่เหมือนกันเลย ต่อให้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ก็ไม่ได้หมายความว่าโภคทรัพย์มี ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นแต่เขาบรรลุธรรมแล้วเขาจึงไม่ทุกข์กับเรื่องพวกนี้จะมีไม่มีไม่ใช่ปัญหา เพราะฉะนั้นไอเหตุปัจจัยเหล่านี้มันเกิดจากอินทรีย์บารมีของแต่ละคนสะสมมาแตกต่างกัน มีมากก็จะได้มากมีน้อยก็จะทำน้อยแสดงว่าพวกนี้ให้ทานมาเยอะ ให้ทานกับรักษาศีลมาเยอะ